สถานที่ท่องเที่ยวแนะนำเพื่อนถัดไปนะคะ ก็คือไร่ชาฉุยฟงค่ะ ไร่ชาฉุยฟงนะคะ เป็นไร่ชาขนาดใหญ่อยู่ที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย ที่ในไร่ชานะคะจะมีคาเฟ่อาหารเครื่องดื่มร้านขายของฝากนะคะ ช่วงที่เหมาะสมสำหรับในการท่องเที่ยวก็คือช่วงหน้าหนาวนะคะ นั่งรับลมเย็นๆจิบชาแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆกันค่ะ ไปชมบรรยากาศเต็มๆกันเลยจ้า สำหรับไร่ชาฉุยฟงนะคะ เป็นของบริษัทฉุยฟงทีจำกัดค่ะ เป็นผู้ผลิตใบชารายใหญ่ที่สุดในเชียงรายมากกว่า 40 ปีค่ะ ตอนนี้เรากำลังขับรถขึ้นไปในส่วนของคาเฟ่นะคะ ที่เราสามารถจะมองวิวของตัวไร่ชาได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ไร่ชาก็มีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาลมากเลยนะคะ เหมาะสำหรับขับรถชมค่ะ ถ้าเกิดเดินชมคงไม่ไหวจ้า ไร่ชาเป็นการปลูกอยู่บนเนินเขานะคะ สลับสูงต่ำลดละกันไปนะคะทำให้แบบว่าได้วิวที่สวยงาม แล้วก็ดูแล้วสบายตาสบายใจเลยจ้า ตัวคาเฟ่นะคะ อยู่บนเนินเขานู่นที่เห็นอยู่ไกลๆค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันจ้า ตอนนี้เราขับรถขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะ ตอนนี้ส่องลงไปดูไร่ชาข้างล่างสวยมากเลยจ้า วิวสวยๆเหมาะสำหรับการถ่ายรูปเลยจ้า เดี๋ยวเราจะเข้าไปในคาเฟ่กันจ้า ตอนนี้ขึ้นมาอยู่บนคาเฟ่แล้วนะคะ สามารถจะส่องเห็นวิวไร่ชาได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ป้ายไร่ชาฉุยฟงอยู่ไกลๆเลยจ้า นักท่องเที่ยวก็มาแวะเวียนมาเที่ยวที่นี่กันเยอะมากเลยนะคะ บรรยากาศดีลมเย็นๆ จิบชา ร้อนๆ สบายๆเลยจ้า ตรงนี้เป็นส่วนของลานจอดรถนะคะ อยู่ใกล้ๆกับคาเฟ่ค่ะ ตรงนี้เป็นคาเฟ่สไตล์โมเดิร์นนะคะ มองเห็นวิวไร่ชาได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ถ้าไปช่วงหน้าหนาวนี่คือบรรยากาศดีมากเลยค่ะ ข้างๆคาเฟ่นะคะ ก็มีเลี้ยงปลาคาร์ฟตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆไปเที่ยวจังหวัดเชียงรายก็สามารถไปเที่ยวกันได้ค่ะ ที่ไร่ชาฉุยฟง อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงรายค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ